จะมีอยู่องค์หนึ่งเป็นเทพที่สำคัญมากพี่เกียรติในศาสนาฮินดูอืมเป็นเทพที่มาพร้อมกับความสำเร็จ
ครับ อืมอืมอืม อืม ยาปูมาขนาดนี้พระแม่ลักษมีแน่เลย
อ่า ไม่ใช
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
่ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นเทพที่ จะพบได้ตามห้วยขวาง
ตามห้วยขวางแถวแถวมาล่าใกล้ๆมาล่า
<laughs> แต่มาล่า
อ่าถ้าใครไปห้วยขวางมาล่าร้านยำแล้วก็ต้องมีอีเวนต์นี้
ต้องมีอีเวนต์นี้
ต้องมีอีเวนต์นี้นะฮะ
ก็คือพระพิฆเนศนั่นเองนะครับผมพระพิฆเนศเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรในศาสนาฮินดู
พระพิฆเนศอืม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  ครับ อืม
ถือว่าเป็นพระผู้บันดาลความสำเร็จ
อืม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 
อืมแล้วก็ยังเป็น พระผู้เป็นเอกอุในเรื่องของศิลปะการแสดงต่างๆนะครับหรือว่า
อืม ครับ อืมอืมนักแสดงเอ่ย
อืม
นะครับหรือว่าอ่าจะเป็นทางสายของนาฏศิลป์อะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะต้องบูชาพระพิฆเนศรวมถึงอ่ะเหมือนใกล้ๆเกียรติอย่างเงี้ยก็คือจะมีหลายครั้งที่เกียรติได้เห็นการบวงสรวงละครใช่ไหมครับก็จะมีองค์พระพิฆเนศอยู่อยู่ในพิธีด้วย
ใช่ ถูกต้อง อ่า ใช่หรือแม้กระทั่งตัวสัญลักษณ์ของ
อืม อืม
มหาวิทยาลัยศิลปากร
ศิลปากรกรมศิลป์ด้วยอะไรด้วยครับผม
อืม ก็ยังเป็นพระพิฆเนศใช่ไหมครับก็เป็นเอ่อเป็นเทพที่เรามีความเชื่อว่าคนที่ทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับศิลปะเนี่ย
อืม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  อืม ครับ
เราก็จะต้องบูชาท่าน
อืมอืมอืม
อ่า ทีนี้ก็จะมีตำนาน
ครับ
ของพระพิฆเนศ
นั่นน่ะนั่นน่ะอ่า
อ่า ที่สนุกนะ
อืม
สนุกแล้วก็เป็นตำนานที่แบบว่ามันอาจจะมีหลายเวอร์ชันละกันแต่ฟิล์มจะหยิบเวอร์ชันที่ฟิล์มรู้สึกว่าสนุกที่สุด
ครับ อืมถ้าเราบอกว่าประวัติศาสตร์ไทยนะครับเกี่ยวกับอ่าอ่าพระบรมวงศานุวงศ์ที่สำคัญหลายพระองค์เนี่ยอาจจะสืบยากและหาที่เป็นลายลักษณ์อักษรได้แล้วตำนานพระพิฆเนศไม่ต้องสืบเลย
มาเล่าให้ฟัง อืม อืม ต้องสืบเลย
<laughs> หลายพันปี
ลำบากมากแล้วเล่าไม่เหมือนกันด้วยบางทีเอาไปใช้ในมุมของอาจจะเป็นการเมืองด้วยในบางครั้งใช่ไหมครับว่า
เออ นะครับ เออเออเออ อืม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 
เออเช่นนะ
ครับ
สมมุติอินเดียใหญ่เนี่ย
ครับ
บางที่ก็จะมีเมนเป็นพระวิษณุใช่ไหมพระวิษณุก็จะเป็นเมนละ
อ่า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  ครับ
ภาคอื่นก็จะรองลงมา
อืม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 
อ่าบางที่ก็จะนับถือพระศิวะบางที่ก็จะนับถือพระพรหมหรือบางที่ก็จะเป็นแบบนิกายพวกศักติพวกเนี้ย
ครับ อืม อ่าอ่า
ก็จะนับถือเทพที่เป็นสตรี
ครับผม
อ่าก็จะมีเมนที่ต่างกันแต่วันนี้
อืม
เราเล่าเรื่องพระพิฆเนศพระพิฆเนศมีหลายเวอร์ชั่นมากๆนะครับแต่เวอร์ชั่นหนึ่ง
ครับ อืมอืม
เราจะเล่ากำเนิดพระพิฆเนศละกันว่าพระพิฆเนศเนี่ยท่าน
อ่า
เกิดมาได้ยังไงแล้วทำไมถึงกลายเป็น
อืมอืม
พระผู้บันดาลความสำเร็จ พระพิฆเนศเนี่ยเป็นบุตร
อืม
ของพระศิวะกับพระแม่อุมาเทวี
อืม
นะครับพระแม่อุมาก็เรียกกันหลายชื่อนะศักติ
อืม อืม
ปรวตี
อืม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 
เนี่ยครับเป็น synonym ของท่าน
synonym
หรือกาลีพระแม่กาลีก็เป็นปางหนึ่งของพระแม่อุมาเทวีเป็นแม่ของพระพิฆเนศ
อ๋อพระแม่กาลี อ๋อ อืม
เราจะเรียกพระแม่อุมานะครับชื่อกลางๆแล้วกันนะครับ
อืมอืมอืม ครับ